หลักการพิจารณารับพนักงานที่สำคัญอันหนึ่งที่ผู้ประกอบการควรจะต้องมีคืออะไรทราบไหมครับ ผมแนะนำครับ เรื่องหนึ่งที่ท่านควรจะเอาไว้ตัดสินพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับพนักงานคนนี้ ผมเรียกมันว่า passion พนักงานคนนี้มี passion ในการที่อยากจะทำงานและเติบโตในองค์กรไหม หรือพนักงานคนนี้อยากได้แค่งานทำและเงินเดือนไปเรื่อยๆ ระวังครับ สิ่งที่ท่านผู้ประกอบการจะเจอคือขาดคนรับมาก่อน นี่คือกับดัก เขาไม่อยากเก่งไม่อยากเติบโต ต่ำกว่ามาตรฐานและอยู่กับมาตรฐานไปเรื่อยๆ ถ้าท่านสะสมคนเหล่านี้เยอะๆ มันจะกลายเป็นองค์กรของท่านน่ะไม่มีใครอยากเก่ง ไม่มีใครอยากเติบโตเลย แล้วหัวหน้าจะทำยังไง ใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้า คนที่จะกระตือรือร้นที่หัวหน้าอยากจะปั้นต่อมาช่วยงาน มันจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อในการสัมภาษณ์ ผมฝากไว้เรื่อง passion องค์กรไหนครับ ที่สนใจมีปัญหาจากพนักงานหมด passion หรือไม่มี passion ในการทำงานบ้าง ส่งผลเสียอะไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ ท่านใดอยากได้หลักการในการสัมภาษณ์งาน ลองพิมพ์ขอคู่มือตรงนี้มาดู เดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งให้ครับ
หาก HR ท่านสนใจความรู้เพิ่มเติม เพื่อการเติบโตของตนเองและองค์กร ลงทะเบียนใต้คอมเมนต์ ด่วน จำนวนจำกัด